ตอบคำถามนะคะว่าโบรกเกอร์เขาทำหน้าที่อะไรนะคะ ถ้าคุณจะกู้เงินธนาคารนะคะโบรกเกอร์เขาจะเป็นผู้รวบรวมเอกสารให้คุณนะคะ เหมือนเวลาคุณจะขอวีซ่าอย่างเงี้ยเขา agent เขาจะรวบรวมเอกสารให้คุณ พอเอกสาร perfect ปุ๊บเขาก็ไปยื่นขอวีซ่าโบรกเกอร์ก็เหมือนกัน เขาจะรวบรวมเอกสารของคุณให้ perfect ที่สุด เสร็จแล้วก็จะดูว่าเอกสารของคุณเนี่ยเหมาะกับธนาคารไหนนะคะ เพราะว่าธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ย policy ไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะพยายามทำให้ได้ เพราะว่าเขาได้ค่าคอมมิชชั่นจากธนาคารนะคะ เขาไม่คิดเงินจากคุณนะคะ แล้วก็นิดนึงนะคะ เปิ้ลฝากนะคะ เวลาคุณไปนั่งคุยกับโบรกเกอร์ คุณต้องพูดความจริง ว่าคุณมีรายจ่ายอะไรมั่ง มีหนี้รถเท่าไหร่ อ่าหนี้รถโอเคมีปัญหา แต่คุณต้องจ่ายให้ตรงเวลานะคะ มี personal loan ไหม มีหนี้ credit card อ่าขอเงิน Centrelink ไหม ภรรยาลูกกี่คน ภรรยากี่คน <laughs> ลูกกี่คน คือคุณต้องบอกให้หมดนะคะ เปิ้ลเจอลูกค้านะคะ เยอะมาก โกหกไม่พูดความจริง พอเสร็จแล้วปุ๊บ มันเช็คได้นะคะ คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย คุณไปทำอะไรที่ไหนมาที่เป็นเอกสารนะคะ จะรู้หมดเลยนะคะ เพราะเขามีวิธีการเช็ค ฉะนั้นอย่าโกหกค่ะ มันมันเสียเวลาทั้งเรานะคะ และลูกค้านะคะ ถ้าเกิดคุณให้ความร่วมมือที่แบบชัดเจนนะคะทำให้งานเนี่ยมันเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ฉะนั้นอย่าโกหกนะคะว่าเขาจับคุณได้แน่นอนนะคะ และทำให้คุณนะทำเรื่องผ่านได้ง่ายๆนะคะ ไม่เสียเวลา วันนี้นะคะก็ขอทุกคนนะคะ สุขภาพดีมั่งมีมั่งคั่งโชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ